ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนผู้สูงอายุต้องไม่ว่างสักวันอย่างที่อำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
อยู่ที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่า
อยู่ในใจของประชาชน
อยู่ในใจของประชาชน
ขอเวลา3 นาที บอกกับพี่ตรงไปตรงมา
ยิ่งแก่
ยิ่งเก่ง
ยิ่งแก่
ยิ่งแกร่ง
ผู้สูงอายุถือเป็นอีกวัยวาวุ่นแต่ต่างจากวัยรุ่นเพราะเป็นผู้มีประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาอย่างมากมายองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีมองเห็นว่าผู้สูงอายุเป็นวัยเปลี่ยวเหงาเรี่ยวแรงน้อยสมองอ่อนล้าการเคลื่อนไหวช้าแต่ความสามารถยังมากมี
วันนี้นับ1ได้แล้วต่อไปนับ2นับ3นับ4นับ5
ดังนั้นสิ่งหนึ่งก็คือต้องให้ผู้สูงอายุมีสันทนาการร่วมกันเพื่อคลายเหงา
วันนี้ขายใบละ500อีกครั้งจะทำใบละ 5,000
อีกประการต้องหางานที่เหมาะกับวัยให้ทำอย่างชมรมผู้สูงอายุที่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีนี้เป็นต้น
อาศัยเวลาว่างที่เรามาทำตรงนี้เป็นอาชีพเสริมให้กับผู้สูงอายุที่สนใจมีเรี่ยวแรงที่พอจะทำได้
การทำดอกไม้จันทร์การสานตะกร้าถือว่าเหมาะเพราะไม่ต้องออกแรงมาก
นายกร่วมพิธีฌาปนกิจ
คนสุพรรณบุรีต้อง
ฝันให้ไกล
ฝันให้ไกล
ไปให้ถึง
สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าคนชราช่วยสังคมมามากแล้ววันนี้เราต้องมาช่วยคนชรากันบ้างครับ
สรุปว่าเราจะแก่ไม่ลง
คนชรานั้นนาน้องพี่ต้องดูแลให้ดีให้ยังยืนไม่ให้ป่วยไข้ทุกวันคืนแข็งแรงถึงมารื่นอยู่รอดปลอดภัยไม่เป็นภาระของใครใครมีศักดิ์ศรีด้วยไงนอกคนชรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุกคนต้องชราถ้าอยู่ถึงดังนั้นเราจึงต้องเตรียมตัวให้ดีเมื่อวันนั้นมันมาถึงจริงๆศรีประจันสุพรรณบุรีนะ <laughs> จะบอกให้คนชรานั้นนาน้องพี่ต้องดูแลให้ดีให้ยังยืนไม่ให้ป่วยไข้